ที่เราได้มีการรายงานถึงข่าวสารการขึ้นทะเบียนนะฮะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อย่างเทศกาลสงกรานต์นะสงกรานต์
อา
festival ที่เพิ่งผ่านไปนะฮะเขาก็จะมีการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นนะฮะที่ผ่านมาตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะครับรวมไปถึงความน่ายินดีนี้นะจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณนิพาวรรณ กาญจนพิทักษ์ครับวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่เลยนะฮะสีม่วงผ้าไทยสวยงามนะฮะวันนี้ต้องถามก่อนเลยว่าถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับ festival สงกรานต์เห็นคุณแอนโทเนียใช่ไหมไปใส่ชุดเออเป็นนาง
อาใช่ เป็นนางสงกรานต์
ใช
สงกรานต์ด้วยความน่าปิติยินดีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
่ ก็จากการที่ยูเนสโกนะคะได้ประกาศให้ประเพณีสงกรานต์ของไทยเนี่ยเป็นตัวแทนมรดกภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินะคะ
ครับ
ก็ตรงส่วนตรงส่วนนี้ค่ะประกาศวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอวันที่ เจ็ด นะคะ ประเทศไทยเราก็มีการเฉลิมฉลองแต่เป็นบางส่วนนะคะก็คือที่กระทรวงวัฒนธรรมในนามของรัฐบาลไทยอะค่ะก็ได้จัดการเฉลิมฉลองขึ้นที่ศาลาว่าการกรุงเทพนะคะ
อืม ครับ
ในงานนี้ค่ะก็ได้เชิญนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ
ครับ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม และก็กระทรวงอื่นๆ รวมทั้งคณะทูตานุทูตนะคะมาเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ที่น่าสนใจยิ่งอย่างยิ่งก็คือคุณแอนโทเนียโพซิล
อา
ครับ
นะคะก็มาเป็นตัวแทนของนางสงกรานต์ชื่อมโหธร
ครับ
อืม
เทวีนะคะก็เข้าร่วม
สวยไหมครับ?
อืม
สวยมากค่ะ ตัวเล็กนิดเดียว
<laughs> ท่านมาทำลากเสียงยาวมากแสดงว่าสวยจริง
ใช่เพราะว่าท่านก็ไป เห็นกับตาด้วยตัวเองแล้วเนาะว่าสว่
ใช่ ใช
อืม
ยจริง ๆ นะครับ
ค่ะนอกจากนั้นก็มีขบวนแห่รดน้ำพระพุทธสิหิงค์แล้วก็แห่เข้าวัดสุทัศน์ค่ะ
ครับ ครับ อืม
ก็เป็นประเพณีหนึ่งซึ่งซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยนะคะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วสงกรานต์มันมีหลายประเทศ
ครับ
แต่เขาเลือกประเทศไทย
ครับผม
อา
เป็นตัวแทนของงานสงกรานต์
เห็นว่าเป็นลำดับที่สี่ด้วย
อา
ใช
ใช่ไหมครับท่านวัฒนธรรมอีกหนึ่งสอง
่ ใช่ค่ะ
สามที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเนาะ
ใช่ค่ะในส่วนที่ผ่านมานะคะ อย่างเช่นเรื่องโขน
ครับ
ครับ
เรื่องโนรานะคะ
ครับผม
อืม
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผ่านมานะคะ ก็อะไรเนาะ
ก็คือมีโขนมีโนรา
โขนอา
และล่าสุดก็คือสงกรานต์
อาสงกรานต์
ของ
สงกรานต์
ตรงนี้ด้วย
ไทยนะครับที่
ค่ะ
อืม
ได้รับเลือกมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาถามงี้ก่อนดีกว่าว่า
ค่ะ
จากนี้ไปอะครับในเรื่องของการต่อยอดในส่วนของทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะฮะกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยจะต่อยอดในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง
อืม ครับ อืม
ในเรื่องสงกรานต์ของประเทศนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จะจะยกระดับประเพณีสงกรานต์เนี่ยให้เป็นที่รับรู้กันของทั่วโลก แล้วก็อย่างเช่นในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องสตอรี่ต่างๆ แล้วก็พยายามที่จะส่งเสริมประเพณีประชาสัมพันธ์ไปทุกภาคส่วนเพื่อที่จะให้
อือๆ
ประเทศไทยเป็นหมุดหมาย
ครับครับ
ของการท่องเที่ยวเรื่องสงกรานต์โดยเฉพาะค่ะ
ครับ
อาครับผม
เออเห็นว่าจะเป็น festival ที่มีตลอดทั้งเดือนเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ไปยันตั้งแต่
วันไหลไปเรื่อย ๆ อย่างงี้เลย
จนกระทั่งถึงปีหกสงกรานต์ปีหกเจ็ดเลยค่ะ
อืม
ซึ่ง ณ ตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
อืม
ทางรัฐบาลเองก็ส่งเสริมด้วยเนาะ ที่อยากจะนำ ซอฟต์พาวเวอร์ นำเทศกาลต่าง ๆ ของไทยเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นเครื่องดึงดูดเนาะ ให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยว
ครับ
อืม
ประเทศไทยกันให้มากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
ค่ะ
นะ เพราะอย่างตอนล่าสุดที่ผมไปต่างประเทศ
อืม ครับ
กลับมาเนี่ยจะเห็นว่าแถวที่เข้า ตม. คนต่างชาติเนี่ย โอ้โฮ แถวยาวมาก
เยอะมากใช่ไหมครับ?
เยอะมากจริง ๆ แสดงว่าตอนนี้เขาเริ่มแล้วเนาะ
อืม
เริ่มให้ความสำคัญที่อยากจะมาเที่ยวในประเทศไทยของเรานั่นเอง
ครับผม
อะอย่างในพิษณุโลกเองครับ
อืม
ในพิษณุโลกเองเนี่ยนะครับ มีมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
อืม
มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ของพิษณุโลกที่เตรียมขึ้นระดับประเทศนะคะ
ครับ
ก็จะมีมังคละเพรีศรีสองแควนะคะของเรา
อา ครับ
อืม
มีมังคละแล้วก็มีประเพณีแข่งเรือบก
ครับ
แล้วก็ประเพณีปักธงชัยค่ะที่เป็นมรดกภูมิทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่อยู่ในระดับชาติระดับประเทศค่ะ
อ๋อ ครับผม เห็นว่าบ่อเกลือก็มีด้วยใช่ไหม
อืม
อ่าใช่ค่ะแล้วก็ตัวบ่อเกลือนี่ก็ก็จะเป็นในระดับจังหวัดนะคะก็ก็จะมีบ่อเกลือมีมังคละมีโรงหล่อของจ่าทวีอีกอย่างหนึ่ง
ครับตรงนี้? ครับ
อืม ๆ
อ๋อด้วยใช่ไหมครับ?
ค่ะ ค่ะก็เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของเราค่ะ
ครับผม
ครับผม
คืออันเนี้ยเราจะมีการส่งเสริม
อืม
แล้วก็เป็นระดับประเทศใช่ไหมครับ?
อันนี้ก็คือก่อนที่จะเข้าสู่ระดับประเทศเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมข้อมูลแล้วก็ยกระดับประเพณีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยค่ะให้คนในพิษณุโลกรู้จักก่อน
อืม
ครับ
อืม
รู้จักก่อนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังใกล้เคียงให้เกิดการยอมรับว่าถ้าพูดถึงเอายกตัวอย่างมังคละนะคะ
อา
ถ้าพูดถึงการแสดงมังคละทุกคนจะต้องร้องว่าอ๋อพิษณุโลกนะ
ต้องทำให้ได้ให้
อ๋อ
ใช
ทำให้เป็นภาพ่จำ
เป็นแบบนี้อืม
ใช่เพราะว่าจริงๆมังคละมันมีอยู่หลายจังหวัดแต่ว่าจะทำยังไงถึงจะบอกว่ามังคละเพรีศรีสองแควนี้คือพิษณุโลกนี่ก็เป็นหน้าที่ของ
ครับผม อืม
อื
เราที่จะต้องมีการ
ม
ยกระดับในเรื่องของการให้ความรู้ไปยังผู้คน
ครับ
ต่างๆนะคะให้เกิดการรับทราบทั้งทั่วประเทศ
ครับ เห็นว่าอย่างโครงการตรงนี้เองก็มีการนำออร์เคสตรามาผสมผสานกับ
ๆอา
ใช
ดนตรีมังคละ นี่ถือ่ว่าเป็นโครงการที่ทางวัฒนธรรมก็พยายาม่
ใช
ผลักดันให้ทุกคนได้รู้จัก
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับประสบความสำเร็จไหมครับกับโครงการนี้?
ใช่ค่ะ นี่ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแต่ยังไม่ที่สุดนะคะเ
อืม ครับผม
อืม
พราะว่าเราจะต้องมีการพัฒนาเรื่อยๆนะคะเรามีการนำมังคละเพลีสีสองแควเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
มาบูรณาการกับออเคสตรานะมังคละนี้เป็นเครื่องดนตรีสมัยเก่า
ครับ
อา
ตียังไงให้คู่เล่นกันได้กับออเคสตราเป็นเครื่อง
ผมอืม
ครับ
เออ
ดนตรีสากลนะคะแต่เราก็ทำได้นะคะก็ออกแสดงทั่วแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม ๆ ๆ
ครับผม
อย่างเช่นในงานพระบรมไตรโลกนาถก็มีการแสดงทุกวันนะคะตรง
อืม
ครับผม
ส่วนนี้นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีการพัฒนาท่ารำเนี่ยเป็นสิบห้าท่า
อืม
สิบห้าท่านี้จะไปอำเภอไหนเขาก็รำเป็น
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเรามาเจอกันอีก
อย่างอำ อำเภอเมืองนี้ต้องมีท่า ท่าชื่อระบุเป็นท่าพิธีกรได้ไหมครับ อย่างงี้?
<laughs> เดี๋ยวนะ
เป็น signature signature
เราเราจะเอาของเราเป็นบรรจุไปในท่าแล้วใช่ไหม
เป็นบรรจุไปในท่ารำไหมคุณ
จะดีไหม <laughs> เดี๋ยวต่อไปคนดูการแสดงนี้เอสท่านี้แปลกๆไปนะ
ต้อง คืออะไร อ่ะนอกเหนือจากรำมังคละทางวัฒนธรรม
ค่ะ
พวกเรือบกต่างๆนี่ถือว่าสนุกสนาน
ใช่ค่ะ
เราจะทำยังไงให้คนทั้งจังหวัดเนี่ยได้เข้าถึงกับประเพณีอย่างนี้ได้
เริ่มต้นก็เริ่มจากการสร้างการรับรู้
อืมครับ
อืม
สร้างการรับรู้แล้วก็อาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้มีการเข้ามาแข่งเข้ามารู้กติกามีทีมต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะ
ครับ อืม
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับภาคภาคีเครือข่ายทุกคนทุกฝ่ายร่วมมือกัน
ครับพูดถึงในส่วนของภาคีเครือข่ายครับ
นะคะ
อืม
ที่มาร่วมทำงานกับทางด้านของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกณปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้าง
อุ้ยสนิทสนมกลมเกลียวกันแล้วก็
อืม
มองไปในทางทิศทางเดียวกันนะอย่างเช่นกับทททนี้เสมอเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ก็คือทำด้วยกันอะไรด้วยกันนะคะ
ผม
อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญเนาะถ้าเกิดเรามีเครือ
แล้วก็
อืม
ข่ายที่พร้อมจะมาร่วมกันอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่เนี่ยมันก็จะเป็นการต่อยอดไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ในอนาคตคิดว่าจะมีข่าวดีไหมครับ กับการที่วัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลกเองศิลปะด้านต่างๆ จะได้ถูกหยิบยกขึ้นไปอยู่ในระดับประเทศ
ตอนนี้เราก็ได้รับความชื่นชมอย่างเช่นในเรื่องของละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะมันก็
ครับครับ
ครับ
ทำให้มีบ่อเกลือบ่อเกลือก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดหมุดหมายหนึ่งซึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเพณีปักธงชัยบ้างอะไรบ้างหรือแม้ว่ากระทั่งเรื่องอาหารนะคะ
อา ครับ อืม
ทีเนี้ยการที่จะยกระดับสิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็จะต้องเริ่มค่อยสร้างแล้วก็ปูความรู้ไป
ครับผม
นะคะแล้วก็คิดว่าส่วนที่เราประสบความสำเร็จอยู่เบื้องต้นแล้วอันนี้ก็เป็นคำเปรยจากท่านผู้ว่านะคะว่า
ครับ
ครับ
จะทำยังไงให้มังคละเป็นมรดกโลกอันนี้ก็เป็นโจทย์อีก
อา
อ๋อ
หนึ่งค่ะก็
ครับ
อาจจะต้องมีการพัฒนาต่อไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนของของยูเนสโกว่าสิบข้อที่เขาให้มาเนี่ยมีมีอะไรที่เราทำได้หรือทำไม่ได้ยังไงก็ต้องค่อยๆปรับกันไป
ครับ
อืมอืมเนี่ยผมเห็นในภาพเมื่อ
ค่ะ
อืม
สักครู่เนี้ยอย่างมังคละอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราเห็นเด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมด้วยกับกิจกรรมเหล่านี้เราดึงดูดเข้ามาอย่างไงครับที่เขายังแบบมาสนใจศิลปะ
อา อืม
วัฒนธรรมเผื่อเป็นตัวอย่างเนาะให้กับที่อื่นๆเนี่ยที่เขาจะเอาเด็กและเยาวชนเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ
ครับ
ในทุกครั้งนะคะเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะมีเครือข่ายงานวัฒนธรรมวัฒนธรรมที่ทำงานกับเด็กเด็กด้วยนะผู้ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็เครือข่ายหลายภาคส่วนนะคะก็ประชาสัมพันธ์ไปน้องๆที่สนใจเขาก็เข้ามาร่วมแล้วก็มีการเปิดโอกาสทุกครั้งนะคะอย่างเช่นในเรื่องของงานสมเด็จพระนเรศวรมีรำบวงสรวงก็จะมีประชาชนเข้ามาร่วมมีเด็กเยาวชนต่างๆมีเครือข่ายต่างๆนะคะเข้ามาเพราะฉะนั้นนี่ค่ะตรงนี้เป็นแรงเป็นแรงดึงดูดแล้วก็แรงผลักดันนอกจากนั้นแล้วนะคะหลังจากที่มาร่วมงานกับสำนักงานวัฒนธรรมเราก็จะมีคำชมเชยมีการทำให้เป็นเครือข่าย
ครับ อืม อา
ยกย่องเชิดชูเกียรติอะไรนะคะเหล่านี้
ครับ ครับผมเห็นว่าในเรื่องของยูเนสโกเองเนี่ย ศิลปวัฒนธรรมที่ใกล้และจะได้เข้าไปสู่เวทีของยูเนสโกนั่นก็คือประเพณีลอยกระทง อัน
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
นี้ก็ต้องลุ้นกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะรอลุ้นกันอีกว่าลอยกระทงเนี่ยจะ
อืม
จะได้หรือไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูเราดูประวัติศาสตร์ทุกๆชาตินะคะก็จะมีการลอยโคมลอยนู่นนี่หลายๆ
ครับ
อืม
ประเทศนะคะ
อ่าอ่าครับ
ครับผม
แต่ทำยังไงจะให้ประเทศไทยเป็นที่โดดเด่นนะก็
อ่า
ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องรอลุ้นกันในส่วนของข้อมูลต่างๆนะคะกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแต่รอการพิจารณาตัดสินใจค่ะ
ครับ ครับผม
อ่า ก็ร่วมลุ้นกันเนาะ
สิ่งหนึ่งเลยเนาะอืมต้อง
ค่ะ
อีกหนึ่งประเพณี
พยายามภาคภูมิใจ ในศิลปวัฒนธรรมในพื้นถิ่นของตัวเอง
อืม
ถ้าเราภาคภูมิใจแล้วเดี๋ยวความภาคภูมิใจเรามันถ่ายทอดแล้วมันส่งต่อไป
ใช่ อืม
อาจจะแบบได้ไปอยู่ในระดับประเทศเนาะเป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะ วันนี้ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
เลยนะฮะ
ค่
ครับ
ที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้มาร่วมแสดงความยินดีกันในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ะ